สวัสดีครับคลิปนี้มาชมกระต่ายดำภูพานนะครับ ซึ่ง อันนี้เราใช้แม่เลี้ยงนะครับ ใช้แม่ช่วยเลี้ยงนะครับ อันนี้ของแม่นี้นะครับ นี่ของแม่นี้ อันนี้คือเด็กๆที่เราเอามาจากแม่มือใหม่นะครับ เนื่องจากว่าแม่มือใหม่ยังเลี้ยงลูกไม่เป็นนะครับ ช่วงผสมเราจะผสมแม่มืออาชีพไปด้วย แล้วก็แม่มือใหม่ไปพร้อมๆกันนะครับ เวลาคลอดจะได้คลอดใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าบางทีแม่มือใหม่ยังเลี้ยงลูกไม่เป็นนะครับ อันนี้เราใช้แม่เลี้ยงเป็นดำภูพานหนึ่งนะครับ ช่วยในการเลี้ยงนะครับ ลูกกระต่ายก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ เพราะว่าเกิดห่างกันประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ หนึ่งอาทิตย์ ที่เราเอาลูกกระต่ายมาฝากแม่นี้เลี้ยงนะครับ นะครับ เขาก็จะมีความต่างกันอยู่นะครับ กระต่ายสามารถฝากลูกเลี้ยงได้ครับ เพื่อป้องกันแม่มือใหม่ยังเลี้ยงลูกไม่เป็นนะครับ แล้วเขายังไม่ชินกับการมีลูกนะครับ แต่ถ้าท้องสองท้องสามแล้วเขาก็จะเริ่มชิน โอเคครับ สวัสดีครับ